สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมกับพานสว่าง ไปทอดแหกลับมาแล้วเนาะ ที่หมายลานทำผมก็ ขึ้นดอยมาที่ สวนลำไยของ ลุงทอนเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีนัดหมายกับแกว่าจะ ทำการฉีดพ่น ฮอร์โมน สวนลำไยเนาะ ก็เพิ่งขึ้นมาแผวครับขึ้นมาถึง <laughs> มืดตึ๊บตื้อเลยนี่ วันนี้ก็ มีปัญหาครับไม่มีที่นอน เพราะว่าข้างบนห้างมีแต่กระสอบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เราไม่ได้ดูพื้นที่เนาะเพราะแกเพิ่งมาบอกเมื่อตอนกลางวันนี่เอง ก็ ได้ยินเสียงนกยูงร้องอยู่ไกลๆบนดอยโน้นน่ะนะ แล้วก็มีเสียงหมาจักวอด้วยเพื่อนๆเพื่อนๆรู้จักไหมหมาจักวอ มันร้องจักวอจักวอ ได้ยินไหม
นั่นน่ะ
มันคือ เสียงของ หมาจิ้งจอกนั่นเองครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอจัดการเตรียมตัวสักหน่อยเนาะมันฉุกละหุนเกินมีเวลาไม่เยอะ ไอ้ไมค์ก็ไม่ได้เอามาครับเพราะว่า มัน ผมไม่ทันชาร์จแบตเนาะ โอเค เดี๋ยวยังไงแล้วเราก็มาลุยๆด้วยกันเลยครับเพื่อนๆ ไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับผม
นี่นี่เนาะ มาเป็นยัง โอ้ ว่าไปเลย ตัดกะน้อยกะ
จะอยู่กันยังไงครับวันนี้
ว่าเราพวกนอนไหนเนาะ
ไหนนอนเปนี่ก็ได้นะ
เออ นอนเนี่ย
นอนได้อะ
นี่ก็ปักคิดว่าล่ะฮะมันนอนมันเปิ้นอยู่
อยู่ป่าอยู่ดอยละ เปียกๆหาป่าเลย ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ กลางดอยมืดๆนะครับ วันนี้ในคืนนี้ จะมีกิจกรรมอะไรหรือเปล่าก็คงไม่ทราบนะครับผม เพราะว่าที่นอนก็ไม่มีเนาะ <laughs> ผมกะว่าผมจะนอนเนี่ย
กินกองทราย
นอนเป นอนนอนตรงเนี้ยนะนอนเป ใต้ห้างเนี่ยนะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยเพื่อนๆก็เห็นเนาะมันมีแต่กระสอบเต็มไปหมดเลย
นอนกอง
ภารกิจของเรา หลักๆของเราก็คือการมา พ่น เอาโมลำไยพรุ่งนี้เช้าวันนี้ก็เลย ไม่มีอะไรนะครับ เราก็แค่มานอนรอเวลาเฉยๆ ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่ตั้งใจกันไว้ โอเคก็เก็บภาพ บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันแล้วกันเนาะ มันไม่ค่อยหนาวแล้วครับตอนนี้มันออกจะร้อนด้วยซ้ำไป เพื่อนๆก็ ดูชมพวกผม ไปเรื่อยๆกันแล้วกันเนาะ โอเคครับ
แก้มเออ
น้อย โลเป็นเป็น
น้อย
นี่เป็นเป็น
สองแสนปลายกัน
เป็นคลิปนี้นะ สองแสนปลายนะ งวดนี้เป็นตัวใดอะ
เกี่ยวกับแม่
โอ้ เยอะได้
มันกูมันกูมันเกี่ยวกัน
โอ้ แล้วที่ไหนไปใส่ปืน
พ่อกับลูกมันเกี่ยวกัน ส่วนแม่ส่วนแม่
แล้วไข่ไส้นี่เปิด
เดี๋ยวไปใส่กันใจก็ ตายไปแล้ว
ว่าเลย
แต่ก็
ง่าย นี่นอกระบบซ้ำ
โอ้โหมา
ที่ซ้ายกันง่าย
ชื่อ ลูกชื่อผัวเมียมาเกี่ยว ก็ตายแล้ว
หูเพิ่นได้ได้ หูได้ได้ว่าบ่เกี่ยวกันเพิ่นบ่ได้เซ็นสัญญาเพิ่นบ่ได้ค้ำกัน เรื่องภายในครอบครัวเพิ่น สิฮู้ได้เด้ ลูกเป็นคนเป็นผัวเป็นเมียกันมันต้องก้ำกันนะกะ จะปล่อยให้เมียติดหนี้คนเดียวผมไปได้หรอก คุณแรกถ้าเราไปกู้ เราก็ต้องเอาผัวเมียเขานี่กะเป็นคนค้ำ คนอื่นบอกค้ำถ้าผัวเมียบอกค้ำ เนาะคนอื่นที่ไหนจะกล้าค้ำล่ะ มันค้ำจะค้ำคนเดียวค้ำสามคนก่อน ขนาดผัวมึงยังมาค้ำนักกู้มันไข่กูจะค้ำเลย อืม คิดง่ายๆเลย ปูไข่ปลาที่ยัง หอยเห็ดที่แกนมันสิบปลายแกนแค่ จกเชียงไว้เป็นสองร้อยแล้วก็
เขาเรียกฝาลูกขายป้อง
ขายดิมันคนชื่อ
ต้นขี้เล็กนั่น
อยากมีพี่น้อง
เกียว
เป็นอีกที่ได้
เดี๋ยวได้มาเดี๋ยว ขายฮะ
นี่อย่างนี้ก็ ลุกเจอมือนะ หรือแต่ถ้าโดนเต็มๆนี่ ให้เข้าบ้าน
เออ โอ้โหมันนี่นะนี่ โอ้ย นี่เป็นอย่างไม่หลัวเว้ย นี่แกของมา
อืม มันดิด
ชื่อ
อืม ความมันยังดีนักหา พูดที่ทำไม ก็ผม หิวหนาวครับ ผมหิวหนาวครับ
ฮะ
คิดก็ว่ามัน ห่างไป
เล็ก เมื่อกี้ลุงมันเอาคน
มันมีกล่องคือตั้ง พานหลงตองโย ใครว่าพานหลงตองโยเนี่ย ลากล็อก
ตัวเล็ก
ไฟเนี่ย
มันเร็วเร็ว มีไฟเอาตัวเล็กมา มากูจับย่างแหวมึง ฉีดน้ำคำเดียวมึงเลย น้องก็มาหานะดูก็มาหานะ
แล้วว่ามันสีไปติดที่อื่นก็บอก
ชิดนี่
โอ้ เป็นเปลวไฟนะ
หลุดลงหันนะผม ผมมันก็ให้ดอกกันเนี่ย
ล่างเปียวที่อื่นก็
ที่ไหนมันหายมันเนี่ย
เป็นหญิงรณรงค์ไฟปงไฟป่าอยู่นะตอนนี้เนี่ย ผ่านหมองโดนจับอีดอกเผาป่าชิบหายเลยกู
จับจับถอดด้วย
<laughs> ตรูไม่ได้เผาป่าตูเผากิ่งไม้เฉยๆ
โอ้ โอ้ รับนี่